สวัสดีค่ะหม่าม้าซีเองนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะไม่มาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวหม่าม้าซีเอง เพราะว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้รู้จักหม่าม้าซีเป็นการส่วนตัว อาจจะสงสัยว่าแบบ หม่าม้าซีคือใคร ทำไมเธอมานั่งอธิบายเรื่องภาษาอังกฤษให้คนอื่นฟังแบบเป็นคุ้งเป็นแควขนาดนี้ ต้องบอกก่อนว่าขอไม่ใช้คำว่าสอนเนาะ ขอใช้คำว่าอธิบายให้ฟังดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอะยังไม่ได้แบบมีความรู้ที่แบบแน่นปึกเป็นเจ้าของภาษามากพอที่จะตั้งตัวเป็นครูและอธิบายและสอนคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้นึกเหมือนแบบเวลาที่เราเรียนหนังสือที่โรงเรียนแล้วเราแบบฟังครูไม่ทันเรียนไม่ทันเพื่อนแล้วก็มาให้แบบเพื่อนอะช่วยอธิบายให้ฟังดีกว่านะคะสำหรับตัวหม่าม้าซีเองเนี่ยเริ่มแรกเลยอะนะคือ บอกเลยว่าแบบไม่ใช่คนเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าเป็นคนที่ถ้าเกิดสนใจเรื่องอะไรแล้วจะแบบมีความตั้งใจมาก แล้วก็โชคดีที่สนใจเรื่องภาษาอังกฤษ เพราะว่าหม่าม้าซีอะเรียนที่โรงเรียนอัมพรไพศาล ซึ่งที่โรงเรียนอัมพรไพศาลเนี่ยหลักสูตรภาษาอังกฤษเนี่ยจะเขียนโดยท่านผู้หญิงยศวดีอัมพรไพศาลนะคะ เจ้าของโรงเรียนนะ ซึ่งท่าน เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่ยังระลึกถึงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นบุญคุณมากเลยที่ภาษาอังกฤษที่ได้ใช้ทุกวันนี้เนี่ยมาจากโรงเรียนอัมพรไพศาลนะคะ ซึ่งท่านผู้หญิงยศวดีเนี่ยท่านเขียนหลักสูตรของท่านเอง เขียนหนังสือเรียนของท่านเองเนี่ย นะคะ มีอีกหลายเล่มเลย แต่ว่าเนี่ยคือแบบเล่มแบบแรกๆ เล่มหลักๆที่จะได้เรียนกัน ซึ่งเด็กที่อัมพรไพศาลจะได้เรียนภาษาอังกฤษครั้งแรกคือป.5 ครั้งแรกเนี่ยก็คือ ABC เลยนะ ไม่ใช่แบบมาเริ่มแบบว่า เป็นคำๆเป็นประโยคแล้ว เราเริ่ม ABC กันตอนป.5 ซึ่งท่านผู้หญิงเนี่ยท่านเล็งเห็นว่าเป็นวัยที่เหมาะสม เพราะว่า เข้าใจภาษาแม่ของตัวเองแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีความอยากรู้ที่จะเรียน ซึ่งเป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าเด็กที่อัมพรไพศาลเนี่ยแค่ป.5 กับป.6 2 ปีเนี่ยความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยคือแน่นเท่ากับเด็กม.ต้นของโรงเรียนอื่นๆเลย จริงนะ ก็คือว่าเริ่มเรียนตอนป.5 ใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยพอขึ้นม.ต้นเนี่ยหม่าม้าเนี่ยเรียนที่อัมพรไพศาลจนถึงม.6 เลยนะคะ ตอนม.ต้นเนี่ยก็ อย่างตอนม.3 ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งภาษาอังกฤษระดับเขตนะ ก็ได้ที่ 3 มา แล้วก็สอบนะคะ สอบ ทุนการศึกษาของโครงการแลกเปลี่ยนนะของ AYUSA ก็ได้ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกา 1 ปี เพราะฉะนั้นตอนม.4 เนี่ยมามาซีก็ไปอยู่ที่ฟลอริดานะคะ เมือง Tallahassee ฟลอริดานะ อยู่ Lincoln High School 1 ปีตอนม.4 ซึ่งตอนแรกอะคิดว่าตัวเองแบบเฮ้ยจะรอดหรอ ไม่น่าจะรอดเลยอะ แต่ปรากฏว่ารอดนะ เห็นอย่างเงี้ยคือเป็นเด็ก straight A นะคะ ตอนที่อยู่ที่ Lincoln High School อะเกรด A ทุกตัว เป็นนักเรียน Honor Roll คือแบบคุณครูประทับใจมาก Host Mom Host Dad คือประทับใจมาก ภูมิใจภูมิใจ แต่ที่นู่นน่ะเอาจริงๆคือจากประสบการณ์รู้สึกว่าเรียนง่ายกว่าที่ไทยเยอะในเรื่องของวิชาการ เพราะฉะนั้นในเรื่องวิชาการเรากินขาดเขามากเลยนะ เด็กไทยเรียนหนักมากนะคะ พอกลับมาจากม.4 ปุ๊บใช่ไหมคะเราก็เรียนที่อัมพรไพศาลต่อ ช่วงม.6 เนี่ยก็เป็นตัวแทนโรงเรียนไป โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ของสมาคมโรงเรียนเอกชนแห่งประเทศไทย ตอนนั้นมีประมาณ 20 โรงเรียนได้มั้ง ก็ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เมืองฟุกุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลา 2 สัปดาห์นะคะ กลับมาปุ๊บก็มีไปแข่ง รายการเยาวชนคนเก่งของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ตอนนั้นได้ที่ 3 ของประเทศอ้ายเก่งเก๋เก๋มาก ได้เงินรางวัลมา 7,000 บาทยังจำได้นะคะ ยังแบบดีใจจนถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงของการ entrance เนาะ สมัยนั้นยังเป็น entrance อยู่ รู้เลยอะว่าแบบ 20 กว่าปีแล้วอะ ก็คะแนน N ภาษาอังกฤษได้ 96 คะแนน ยังเป็นคนที่เรียนภาษาอังกฤษจากที่โรงเรียนเป็นหลักนะคะแล้วก็มีเรียนพิเศษกับคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยแหละ คุณครูอารี คุณครูอารีจันผ่อง คือสอนหม่าม้าซีมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แล้วก็เนี่ย หม่าม้าก็เรียนพิเศษภาษาอังกฤษแค่กับคุณครูอารีแค่นั้นเลย ไม่เคยไปติวที่สยามหรืออะไรเลย ไม่ใช่อะไร คือจริงๆ เป็นคนขี้เกียจมาก ขี้เกียจจริงๆ ขี้เกียจเดินทาง ขี้เกียจไปเรียนพิเศษ คือได้แค่ไหนเอาแค่นั้น คือหม่าม้าจะเน้นแค่ว่าเราตั้งใจเรียน เราตั้งใจเรียนที่โรงเรียนที่ห้องเรียนพอ แล้วหลังจากนั้นคือถึงเวลาเล่นฉันเล่น นะ ภาษาอังกฤษเนี่ยได้มา 96 คะแนน แล้วก็รวมคะแนน N ทั้งหมดทำให้ได้โควต้าเรียนดีนะคะ เข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะ คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งจริงๆ ปีนั้นเนี่ย ถ้าเอาคะแนน N อะไปยื่นเนี่ย เข้าอักษรจุฬาได้ ชัวร์ๆเข้าได้สบายเลย แต่ไม่ไปเพราะว่า จุฬาไกลบ้าน <laughs> เราแบบอย่างที่บอกเนี่ยเป็นคนขี้เกียจก็เลยเข้าเรียนที่เกษตร ซึ่ง happy ดีมากค่ะที่เกษตรแบบ คณาจารย์น่ารัก แล้วก็เพื่อนๆน่ารักมากนะคะ ตอนเรียนที่เกษตรก็มีได้เป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษนะคะ รายการแข่งขันWorld University Badminton Championship ตอนนั้นเขามาจัดที่มอเกษตรนะ ก็เป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษนะคะ หลังจากนั้นก็ ตอนเรียนที่เกษตรเนี่ยอ๋อจบปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นะ เกรดเฉลี่ย 3.79 นะคะ เรียนเอกภาษาอังกฤษวิชาโท ประวัติศาสตร์ยุโรป กับวรรณคดีอังกฤษ ดูเหมือนเป็นคนดีเนาะดูแบบเป็นคนแบบอุ๊ยทำไมเป็นเด็กเรียนขนาดเนี้ยเธอไม่เที่ยวไม่อะไรไม่เลยจริงๆแล้วแบบอย่างที่บอกเราเน้นตั้งใจเรียนในห้องเรียนนอกห้องเรียนคือเล่นคือทำกิจกรรมคือแบบ เอาพูดตรงๆก็ยังแบบไปเที่ยวกลางคืนกินเหล้ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนที่แบบซี้ๆในกลุ่มก็จะรู้อยู่ว่าหม่าม้าซีก็เต็มที่อะนะคะเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นนะเราใช้แนวนี้มาแต่ไหนแต่ไรก็คือพอจบมาเนี่ยก็มีได้ไปทำงานเป็น นักแปลนะคะแบบเป็นนักแปลภาษาที่บริษัทที่เขารวบรวมข่าวอะไรอย่างเงี้ยอยู่พักหนึ่งก่อนไปเรียนต่อปริญญาโทนะคะที่ประเทศอังกฤษซึ่งตอนนั้นก็สอบ IELTS ได้ 7.5 คะแนนนะซึ่งจริงๆอ่ะควรจะ ไปติวไปลงเรียน IELTS อะไรเพิ่มไม่ลงขี้เกียจอีกแล้ว <laughs> ขี้เกียจอีกแล้วก็คือว่าใช้วิธีการซื้อหนังสือค่ะซื้อหนังสือข้อสอบ IELTS มาอ่านเอาเองมาทำเอาเองที่บ้าน แล้วก็อ่านหนังสือแค่3วันก่อนสอบ อย่าทำตามอย่าทำตามไม่แนะนำให้ใครทำตามเลยนะควรจะตั้งใจมากกว่านี้หน่อยเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองอันนี้ IELTS ก็เลยได้มาแค่ 7.5 ซึ่งก็อ่ะโอเคแหละมันก็เยอะอะ <laughs> ก็เยอะในระดับหนึ่งนะคะก็คือว่าไปเรียนต่อปริญญาโทที่ Leeds University ประเทศอังกฤษนะคะซึ่งไปเรียนสาขาประวัติศาสตร์ศิลปะ History of Art ไม่ต้องสงสัยว่าเรียนทำไมคืออย่างที่บอกเป็นคนชอบ เรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้คือชอบมากประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะพอเรียนจบกลับมาก็ทำงานนู่นนี่นั่นมีการแบบสอนพิเศษบ้างนะคะพวกแบบ English for Workplace อะไรพวกนี้แล้วก็เป็นทำงานเป็น counselor ให้กับบริษัทที่แนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศนะคะอยู่พักนึงจนกระทั่งแต่งงานมีลูกนะคะช่วงที่ทำตรงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำหนังสือเรียนด้วยได้ช่วยเป็น proofread นะคะหนังสือเรียน Can Do นะคะอันนี้ก็จะมีชื่อหม่าม้าซีอยู่ด้วยนะภูมิใจภูมิใจอีกแล้วนะคะแต่ว่า ก็ประมาณนี้นะปัจจุบันก็คืออาชีพแม่ <laughs> อาชีพคุณแม่ เป็นคุณแม่ full time นะคะลูกสองนะคะก็คือแล้วก็นอกจากนี้ก็จะช่วยงานสามีบ้างที่จะมีร้านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะที่เชียงใหม่ชื่อ Gecko Books นะคะแล้วก็ที่กรุงเทพก็จะเป็นกาสาบุ๊กคาเฟ่นะคะอันนี้ขออนุญาตฝากร้านนะคะแล้วก็ ในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเป็นคนที่ จะเน้นเรื่อง grammar คือจริงๆอ่ะชอบเรียนไงอย่างที่บอกว่าเราชอบภาษาเราก็จะใส่ใจเรื่อง grammar เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยจะแบบค่อนข้างจะเป๊ะประมาณหนึ่ง อาจจะไม่แบบ100%นะคะ แต่ก็ grammar ตัวเองจะค่อนข้างเป๊ะ ขนาดตอนเรียนปริญญาโทอ่ะ คือตอนทำแบบ dissertation essay ต่างๆอ่ะ อาจารย์เขาก็จะคอมเมนต์กลับมาว่าแบบ คือ grammar you แบบมัน perfect มาก แต่เนื้อหาเนี่ย you ต้องปรับปรุง <laughs> อายอายอายโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแล้วก็ในเรื่องของภาษาอังกฤษที่หม่าม้าซีใช้ด้วยความที่เราผ่านมาทั้งอเมริกาและอังกฤษนะ เวลาพูดสำเนียงจะมีติดทั้งอเมริกันและ British มาบ้าง แบบดูสับสนเล็กน้อย แต่ว่าภาษาที่ใช้ในการเขียนนะหม่าม้าซีจะเป็น British English จะเป็น English English เลยสำหรับในการเขียน เพราะว่าจากการเขียน essay มาแบบสารพัดสารเพตัวสะกดอะไรก็จะเป็นแบบ British แต่ว่าในเรื่องของสำเนียงการออกเสียงนะคะ บางทีเนี่ยบางคำเนี่ยบางคนอาจฟังแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันอเมริกัน เอ๊ะอันนี้ทำไมมัน British อะไรเงี้ยก็ต้องขอแจ้งไว้ตรงนี้นะคะว่าหม่าม้าจะสำเนียงแบบเป็นลูกครึ่งอเมริกันปนอังกฤษและไทย และบางทีมีจีนและอินเดียเข้ามา <laughs> นิดหนึ่งโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับหม่าม้าซีนะ ก็มายินดีที่รู้จักกับทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าการทำคลิปของหม่าม้าเนี่ยดูแล้วมันมีประโยชน์นะคะ สามารถช่วยอธิบายให้เข้าใจเรื่อง basic ให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นเนี่ย ก็รบกวนกด subscribe นะคะ หรือว่ากดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ